เนี่ย
ลูกนี้ 10 อันนี้ 8 อันนี้ 12
ผักอันนี้คือผักอะไรอะคะ เอาไปทำอะไรกิน
ไปลวกจิ้มพริกได้ครับ แกงส้มได้
ผักอะไรนะ
ผักคึกครับ เป็นผัก ไปลวกจิ้มพริก
ผักคึก แกงส้ม
แกงส้มก็ได้
ลวกผักกับน้ำพริก พ่อลองผักนี่ไหม
อะไรวะ
ผักคึกเขาบอก
ไม่รู้จักอะ
ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ผักคึกมันจะกินแบบมันๆ ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกผัดน้ำมันหอย แกงส้ม แกงเผ็ดได้หมด แต่ส่วนมากเขาจะจิ้มน้ำพริกกัน
อ๋อ กำเท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาทค่ะ 10 บาททุกอย่างเลย
เอาสัก 2 กำ เอาลอง อันนี้เอาไหม
ผักอื่นเอา
อันเนี้ย อันนี้ผักอะไรอีกเนี่ย
อันนั้นมะกล่ำค่ะ อันนี้ทานสดได้เลย
มะ
มะกล่ำ บางคนก็เรียก
โทษนะ มะกล่ำ <laughs> มันออกเปรี้ยวๆ เหรอ
ไม่ ชิมได้ มันจะออกมัน
พอชิมดิ
หวานๆ ไม่ได้ฉีดยา ปลูกแบบว่าเป็นผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ
กินกับน้ำพริกได้
ใช่
แต่อันเนี้ยเคยรู้จักอยู่
มะตูมแขก
อันเนี้ยไม่รู้จัก
มะกอก
ลองอันนี้แหละค่ะ